องก็มองกล้องนะครับ
ครับ กล้องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับ ชื่อนายปิติพัฒน์ นิมประเสริฐครับ ชื่อเล่นชื่อพีพีครับ เรียนจบจากดอนบอสโกวิทยาอุดรธานี
ตอนนี้เราสอบติดคณะอะไร
แพทย์โรงพยาบาลเลิศศิลป์ครับของมอรังสิตครับ เรียนคอร์สติวความถนัดแพทย์กับสอบสัมภาษณ์ช่วงเช้า ช่วงเช้าเขาจะเรียนความถนัดครับ ว่าแพทย์จริยธรรมแพทย์ทั่วไปครับว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีติวเรื่องแบบเนื้อหาที่เราต้องรู้พวกกฎหมายเนื้อหาทั่วไปนะครับก่อนสัมภาษณ์ก็คิดหนักอยู่ว่าจะตอบไงครับ พอได้สัมภาษณ์เสร็จได้คุยกับอาจารย์ที่สัมภาษณ์ให้ก็รู้สึกเบาใจขึ้นว่าเราอาจจะพร้อมขึ้นในการสอบสัมภาษณ์อ๋อเตรียมตัวสอบก็ อ่านหนังสือเยอะๆครับ คณิตไม่ได้ยากทำแบบฝึกหัดเยอะๆก็พอ ชีวะก็อาจจะเนื้อหาจะลึกหน่อย ก็ต้องไปอ่านเสริมมาให้มันลึกๆครับ เคมีมีแต่คำนวณครับ ฟิสิกส์ก็คำนวณ ก็ต้องหมั่นเพียรแล้วก็ตั้งใจครับ ก็ต้องสู้ๆครับ ต้องพยายามเข้าไว้ว่ามีอีกหลายรอบให้เราพิสูจน์ตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อนะครับ ก็แนะนำครับที่นี่ติวดีแล้วก็สอนดีครอบคลุมครับ มีสรุปให้ด้วยนะครับ ตอนจบก็เอาไปอ่านได้แล้วก็เอาไปสอบนั่นดีมากครับ ได้จริงติดจริงต้อง เอ็ม เอส ที ครับ